แดด 7 โมงเช้าเลยปู ว่ามันมาแต่เที่ยงบ่แม่นเด้ เดี๋ยวยาม อันนี้เป็น จุดนี้เป็นบั้งรันนะครับ เห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่ ตูดบั้งกระบอกรันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตุ้มก่อนครับ ตุ้มอยู่แถวๆ นี้ครับ จะย่างลงไปแล้วพี่น้อง อันนี้บวกเลยนี่ ลงไปนี่มิดหัวเลยนะครับ แม่น เดี๋ยวนะ ไส้มันดันพี่น้อง ไส้มันดันพุ้นนะ ดันขึ้นมาเป็นนิ้วพุ้นนะ โอ้ มานี่เด้อป่วย มานี่เด้อ ถ้าดันแบบนี้มันคือ มันประมาณว่าเหมือนปลาเข้านะครับ ปลาเข้าแล้วเขามาดุนกินนั่น ดุนกินเหยื่อในนี่นะครับ นี่เนาะ เทเหยื่อทิ้งก่อน เหยื่อเป็นลูกเขียดนะครับ เป็นเขียด เป็นเขียดลวกนะครับเนาะ โอ้ เบาบ่คือละ เฮ้ย นั่นไง หมานมาแล้วหนึ่งนะครับ นี่ มันหมาน โอ้ ตุ้มหมานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าตะเกียบว่าหมานเลยต่อ โอ้ย ใส่พัดครับ ใส่หน่อยว่าไงครับ พูดนะ กองอีเล่เพิ่งจะถือกันอยู่เดียวครับ หมานมาแล้วหนึ่งครับ ตุ้มครับ เดี๋ยวไปเบิ้งไอ้บั้งรันต่อเลยนะครับเนาะ มันอยู่ใกล้กันครับ ผมใส่ใกล้ๆ กันเนาะ หญ้า โอ้ หญ้าคันเลยครับ ขออภัยเด้อ กล้องมันส่ายไปหน่อยครับ ต้องหลบหลีกหญ้าจักหน่อยครับ บั้งรันก็สิเสียบไหลลงไปพุ้นนะครับ เสียบลงไป แล้วก็ล้วงมือตามไปดูปากด้วยนะครับ ปากมีหยังติดขัดติดคาบ่ นั่นบ่หมานครับ โอ้ย เหมือนหรือว่า ไปครับ อย่างน้อยก็ จุดนี้ก็ได้สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ครับผม ไปครับ มันหมานครับ โอ้ คือปะเนาะ น้องเอ้ย หมายน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมคันขวนคันนานะครับ อย่างนี้ นี่ครับ อันนี้บั้งรันนะครับ กระบอกรันนะครับ บั้งรันหรือกระบอกปลากระบอกรันเนาะ ตุ้มก็ยามมาแล้วล่ะ สองสามอันแล้ว บ่หมานครับผม ตุ้มไม่หมานเลยครับ น้องมึงบั้งรันกันนะ สุเทียหมานอยู่นะ ถ้าเป็นบั้งรันนี่ ตัวเตะควง คุยไปอีก โม้ไปอีกนะครับ ชึบ นั่นไง เห็นบ่ เว้ย ผมบอกแล้ว ผมใส่รันผมหมาน ตัวน้อยตัวใหญ่ทำนี่ ตัวน้อยครับ เดี๋ยวไปเทกันอยู่บ้านครับ ไปลุ้นกันอยู่บ้านเนาะ หมานมาแล้วหนึ่งนะครับ ปุ่นบั้งตุ้มสามอันบ่ได้ผลหยังเลยนะครับ ไปครับผม ต่อไปนะครับ